สวบบัสบบดีสวัสดีทุกคนนะันี้คือการอยู่ที่น้ำตกตากว่งสี่อยู่ที่น้าอล่วงพะบางเนาะกรณีกากาสูท้ายเดือดเก้าแล้วเนาะเห็นมีนะักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเป็นจับโดดล่ยเลยตรงนี้น้ำก็อย่างล่ายอยู่หนอนน้ำเนาะว่ายังมีฝนตกบางเบื่ออยู่งามๆเลย จุดนี้เราจะเป็นจุดนับตกที่สูงที่งามที่สุดนะ ก็จะเป็นนักท่องเนะที่ยวนะธรรมไทยพวกเซลฟี่อยู่ตกตะน้าน้ำตกนี่นะสามารถย่างข้ามไปเบื้องนั่นก็นได้นะ น้ำเลยวะน่ะตกมาแต่สูงๆวันน่ะลงมาแนละ้ี๋กวจะเป็นนักท่องเที่ยวนะ สวนนี้ก็เห็นหนักท่องเที่ยวมาล่าอะนะเพราะว่าแาาต่ยุโรปหรือว่าแต่ประเทศจีนเขาเห็นมีไล่เนาะแล้วเดี๋ยวจะผ่านย,ยางเนาะยางลงไปย่านลุ่มไปนะ เขายางมาลุ่มทีแล้วกา็จะเห็นมีน้ำตกตกอยู่ลายๆจุดเนาะแต่ว่าปลาซ้งเนาะจุดที่ส้งที่สุดก็จะเป็นจุดที่ผ่าเบิงเมือกี้นะนี่นะถ้ามาซ่วงน้ำใสๆเนาะน่าจะเริ่มประมาณเดือนสิบเอ็ดเนาะน้ำจะใส อวก็ลงลี่นน้ำเนาะจะคาดเลยกระช่วงนี้ฝนยังตกอยู่เนาะน้ำก็จะขุ่นคุน อยู่จุดนี้ก็จะมีห้านาห้านนะบ้านานางพักกินเข้าอยู่นี่ก็ได้นะห้านา,ารนานางพักกินเข้านี่สมน้ำตกอยู่จุดนี้นะเอจุดนี้ก็งามกันกันนะจะตกประโวงแต่บางงามนะ มัจะมีที่สลิงน,นะนี่นาะ10ลายเนาะได้มีที่10ลายเนาะสมนับตกคที่ลงมาก็จะมาลงนี่เนาะนีะ่ต้นไม้นี่ยสูงๆเลยนี่ว้าวนี่ จุดี้มันใบห,หลงให้หลงอาบน้ำ ยอดนะบรรยากาศาทีตากสีนนะ้ำหาหารย่างลงไปรวมพนะสเเวยวยล่าบอลนะ